วิธีเผาถ่านโดยใช้เตาเผาถ่านขนาดเล็กเป็นเตาอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาตามจินตนาการเท่าที่จะออกแบบมันได้ และใช้เตารูปแบบนี้ ปีนี้เข้าปีที่สามแล้ว ใช้เผาถ่านทำถ่านเพื่อเอาถ่านไว้ใช้ในครัวเรือนลดรายจ่าย และก็สามารถสร้างรายได้ได้อีกนิดหน่อย ผมทำเตาเผาถ่านเอาไว้สองที่เอาไว้ในสวนกับบริเวณบ้าน บริเวณบ้านจะเอาไว้เผาถ่านในช่วงฤดูหนาว ก็คือช่วงนี้ที่ลมหนาวเริ่มพัดมาแล้ว ส่วนในสวนก็จะเริ่มเผาตั้งแต่ช่วงฤดูแล้งและฤดูฝน เอาไว้เผาสลับกัน เพื่อรองรับการเผาถ่านแบบสะดวกสบายโดยที่ควันนั้นไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้าน ไม่ว่าไม้อะไรก็ตามที่สามารถเผาให้กลายเป็นถ่านนำถ่านไปใช้ได้ ผมเอามาเผาถ่านหมดเลย ไม้เล็ก ไม้แห้ง ไม้ใหญ่ ไม้สด ไม้ผุ ไม้ไผ่ก็เอามาเผาให้กลายเป็นถ่าน เอาถ่านไปใช้ได้หมด และแม้แต่เง่ามันสำปะหลัง ผมก็เอามาเผาให้กลายเป็นถ่าน เอาถ่านไปใช้ได้เหมือนกัน ไฟแรงแต่ติดไม่ค่อยนานเท่านั้นเอง มันเป็นของที่หาได้ในพื้นที่หาได้แบบ